สวัสดีครับ คุณพร้อมหรือยังในค่ำคืนนี้ ที่จะมารับฟังในเรื่องผีๆกันนะครับ วันนี้เรามาในเรื่อง อยู่กับผี ลุงเทวันท่านก็เป็นอีกคนหนึ่งที่อยู่ในหมู่บ้านของพวกผมนะครับ ท่านมีครอบครัวอยู่ท้ายหมู่บ้าน ส่วนตัวกับผมก็มีครอบครัวอยู่หัวหมู่บ้านนะครับพูดง่ายๆว่าอยู่คนละหมู่กันนะครับ ก่อนหน้านั้นแกก็มีครอบครัวอุดมสมบูรณ์ไปในทุกด้านนะครับ เป็นคนขยันทำมาหากินนะครับ มีครอบครัว ที่ อุดมสมบูรณ์และดีงามไปในทุกอย่างนะครับ แต่อยู่มาไม่นานแกก็มีเรื่องเศร้าเกิดขึ้นกับตัวแกนะครับ ลูกเมียของแกตายหมดในช่วงเวลานั้นก็คือทั้งลูกทั้งเมียไปเยี่ยมญาติที่ต่างจังหวัดก็เกิดอุบัติเหตุรถพลิกคว่ำตายกันทั้งลูกทั้งเมียกันเลยนะครับ ส่วนตัวท่านไม่ได้ไปกับเขา ในช่วงปีพ.ศ. 2514 ซึ่งเป็นประวัติเรื่องเล่าของลุงเทวันในครั้งนี้นะครับ ตั้งแต่แกสูญเสียลูกเมียแกไป แกก็เก็บตัวเงียบไม่สนทนากับใคร ไม่ออกไปมาหาสู่กับใคร ง่ายๆนะครับ แต่ก็มีอยู่วันหนึ่งพ่อผู้ใหญ่เขาก็มีธุระที่จะพูดคุยกับลุงเทวัน จึงได้มาหาลุงเทวันอยู่ที่บ้านนะครับ เทวันเอ้ยเทวัน อยู่บ้านหรือเปล่าโว้ย อยู่ครับพ่อผู้ใหญ่ วันนี้ข้ามีเรื่องจะมาคุยกับเองสักหน่อยนะเทวันเอ้ย ได้ครับพ่อผู้ใหญ่ได้ครับเชิญเชิญขึ้นบนบ้านก่อนครับพ่อผู้ใหญ่ คืออย่างนี้พรุ่งนี้ทางอำเภอและหน่วยแพทย์ต่างๆเขาก็จะมาตรวจดูแลสุขภาพ พลานามัยของพวกเราอยู่ในหมู่บ้านของเรา จึงอยากให้มีการประชุมกันขึ้น ในเร็วๆวันนี้ เพราะอีกไม่กี่วันทางอำเภอเขาก็จะมาที่บ้านเราดังนั้นเราต้องมีการประชุมกัน ข้าจึงต้องมาชวนเอง ไปร่วมประชุมด้วยนะเทวันเอ้ย ได้ครับพ่อผู้ใหญ่ได้ครับ ดีดีดีเทวันเอ้ย งั้นเดี๋ยวข้ากลับก่อนนะเว้ยเดี๋ยวจะมืดจะค่ำมองถนนหนทางจะไม่เห็นเอา ครับพ่อผู้ใหญ่ให้ผมไปส่งไหมครับพ่อผู้ใหญ่ไม่ต้องไม่ต้องเดี๋ยวข้ากลับเอง ครับพ่อผู้ใหญ่ เมื่อกี้ข้าเห็นใครแวบๆว่าไอ้เทวัน อยู่ในเรือนของเองไม่มีใครครับพ่อผู้ใหญ่ผมอยู่คนเดียวครับแต่เมื่อกี้ข้าเห็นแวบๆนะมันวิ่งวับวับวับเมื่อกี้ข้าเห็นอยู่ไม่มีครับไม่มีผมอยู่คนเดียวครับ หรือข้าตาฝาดไปงั้นพรุ่งนี้อย่าลืมนะเข้าประชุมด้วยกันนะครับพ่อผู้ใหญ่ แล้วในช่วงเวลา 19 นาฬิกาที่หอประชุมกลางหมู่บ้านนะครับทุกคนก็ไปประชุมกันในวันนั้นท่านผู้ฟังครับในช่วงที่ทุกคนกำลังประชุมกันที่อยู่กลางหมู่บ้านนะครับในช่วงเวลานั้นก็มีพวกโจรแสบนะครับชอบลักเล็กขโมยน้อยอยู่ตามหมู่บ้านกันอยู่เรื่อยๆก็คือกลุ่มโจรกลุ่มนี้นะครับพอดีในวันนี้เขาก็จะไปขึ้นไปงัดบ้านของลุงเทวันนะครับเพราะมันรู้ว่าบ้านลุงเทวันมีสมบัติเยอะสมบัติเก่าๆมีพระบูชามีเหรียญห้อยคอเก่าๆซึ่งพวกโจรนี้ชอบเป็นอย่างมาก แล้วในขณะนั้นพวกโจรก็ได้งัดประตูเข้าห้องนอนของลุงเทวันได้เป็นที่เรียบร้อยพวกมันก็รื้อข้าวของกันอยู่ในตอนนั้นสักครู่หนึ่งเขาก็ได้ยินเสียงผู้หญิงแว่วๆออกมาเข้ามาในห้องนอนของข้าทำไมพวกเองต้องการอะไรบังอาจจริงๆเฮ้ยเสียงใครที่ไหนวะเอ้ยข้าก็ไม่รู้ว่าเสียงมันมาจากไหนเฮ้ยไม่ต้องไปสนใจเสียงอะไรทั้งนั้น เรามาหาของที่มีค่าเราสนใจกับสิ่งของที่มีค่าของเราดีกว่าไม่ต้องไปสนใจอย่างอื่น และในทันใดนั้นก่อนที่เจ้าโจรจะเดินหาของก็เห็นผู้หญิงมายืนขวางอยู่ตรงกลางห้องแล้วเจ้าโจรแสบที่เป็นหัวหน้าโจรก็อึ้งขึ้นมาหน่อยเดียวแต่เขาก็เห็นเป็นผู้หญิงไอ้โจรคนนี้เลยยิ่งชอบใจใหญ่เลยแล้วสักครู่เขาก็จะได้ยินเสียงเด็กพูดขึ้นมาอีกหยุดนะไอ้พวกโจรชั่ว อย่าไปแตะต้องข้าวของของพ่อข้านะ ไม่งั้นข้าจะเอาพวกเองตายแล้วนะ อย่าไปยุ่งกับข้าวของของพ่อข้า ไอ้โองซึ่งเป็นหัวหน้าโจรมันก็พูดขึ้นเฮ้ยมีเสียงเด็กมาอีกว่ะ กูว่าท่าทางมันจะแปลกนะเว้ยแต่กูไม่เคยกลัวนะเว้ยกับผีมึงมาเลยมาเลยกูยิ่งชอบไอ้พวกผีผี ข้าเป็นโจรข้าไม่เคยกลัวอะไรกับผียิ่งผีสาวๆข้ายิ่งชอบ และแล้วในตอนนั้นร่างของผู้หญิงและเด็กอีกสองคนก็มายืนจังก้าอยู่เบื้องหน้าของไอ้โจรแสบสามคน แล้วก็ชี้หน้าไปทางหัวหน้าโจรคือเจ้าองค์เฮ้ยเอ็งมาชี้หน้าข้าทำไมวะมึงรู้หรือเปล่าว่ากูคือใครมึงรู้จักกูน้อยไปทำไมข้าจะไม่รู้ข้ารู้จักเอ็งดีไอ้โจรชั่วไอ้โจรชั่วไอ้โจรปากหนาแหมไอ้นางนี้ปากดีว่ะปากเปาะเคาะร้ายน้ำมึงเดี๋ยวกูจะเอามึงทำเมียตอนนี้หรอวะ พูดเสร็จเจ้าองค์ก็เดินเข้าหาแต่ในทันใดนั้นก่อนที่เจ้าองค์จะถึงตัวก็ต้องหยุดชะงักกับสภาพผู้หญิงคนนั้นอยู่ๆก็กลายเป็นศพยืนเน่าเปื่อย อยู่เบื้องหน้าของเจ้าองค์ พร้อมกับพูดขึ้นว่า แล้วแบบนี้มึงสนใจไหมพร้อมกับหัวเราะขึ้นมาอย่างเสียงดัง ส่วนเจ้าโจรแสบเขาเห็นลักษณะแบบนั้นยืนขาแข็งกันหมดฉี่ราดไปตามๆกันในตรงจุดนั้น ส่วนผีเด็กก็แลบลิ้นปิ้นตาใส่ไอ้พวกสามโจรนั้น ส่วนในช่วงที่จังหวะนั้นที่ผีกำลังเล่นงานเจ้าสามโจรอยู่นี้ลุงเทวันก็กลับมาจากการประชุมพอดี พร้อมกับพ่อผู้ใหญ่เดินมาส่งถึงที่บ้านเขาก็ได้ยินเสียงอยู่ในห้องพร้อมกับเปิดประตูเข้าไปดูในบ้านก็เห็นไอ้โจรแสบสามคนยืนฉี่ราดอยู่ตรงกลางห้องในสภาพทั้งสามคนต้องหวาดกลัวอะไรสักอย่างหนึ่งในตอนนั้น ลุงเทวันพร้อมกับพ่อผู้ใหญ่ก็ล็อกตัวสามโจรนั้นไว้ใช้เชือกผูกแขนผูกขาไว้ พร้อมที่จะนำตัวส่งเจ้าหน้าที่หนึ่งในสามก็คือไอ้หัวหน้าโจรก็พูดขึ้นว่าบ้านหลังนี้มันเลี้ยงผีเอาไว้มันให้ผีเฝ้าบ้านมันมีผีเป็นเมียและมีผีเด็กๆเป็นลูกน่ากลัวมากๆบ้านหลังนี้มันมีผีมันเลี้ยงผีไว้คนฟังไว้น่ากลัวมากๆมันเลี้ยงผี ครับเรื่องนี้เป็นเรื่องจริงประวัติจริงเป็นเรื่องจริงที่เกิดขึ้นในหมู่บ้านแห่งนี้จริงๆนะครับ